ซื้อปากกามา สองพัน บาท หากต้องการขายให้ได้กำไรอย่างน้อยร้อยละห้าจะต้องขายกี่บาท ข้อนี้เป็นโจทย์ค้าขายนะครับ เดี๋ยวพี่ขิมมันจะมีสูตรลัด ไม่ต้องจำสูตรเลยใช้แค่รูป หก หลุมอย่างเดียว พอง่าย
ขอยกตัวอย่างเพื่อความเข้าใจกันนะครับ สมมุติว่าเรามีรถหนึ่งคัน ต้นทุนคือ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท อยากจะขายแล้วก็ได้กำไร สามสิบ บาท ดังนั้นเนี่ยราคาขายมันคือเอา สอง ตัวนี้มารวมกันได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะ หนึ่งร้อยยี่สิบ คือช่องเงินจริงใส่ไปเลย ต่อไปกำไรแล้วก็ราคาขาย สามสิบ แล้วก็ หนึ่งร้อยห้าสิบ เป็นเงินจริงเหมือนกัน กฎเหล็กของ หก หลุมก็คือในส่วนของเปอร์เซ็นต์ตรงต้นทุนเนี่ยเป็น หนึ่งร้อย เสมอ ที่เหลืออยากได้ A หรือ B ก็ว่ากันไปครับ คราวนี้กลับมาโจทย์ของจริงกันบ้าง เขาบอกว่าซื้อปากกามา สองพัน บาท ดังนั้น สองพัน เป็นเงินจริงๆ ใส่ในช่องต้นทุน แต่ตอนขายเนี่ยอยากให้ได้กำไรอย่างน้อยร้อยละห้า เห็นไหม ช่องต้นทุนที่เป็นเปอร์เซ็นต์คงตัวเลยใส่ หนึ่งร้อย กำไรส่วนที่งอกเพิ่มขึ้นมาอยากได้ ห้า ใช่ไหมจัดให้ราคาขายเอามารวมกันคือ หนึ่งร้อยห้า นะครับ โจทย์ข้อนี้ถามว่าต้องการขายจริงๆแล้วกี่บาท แสดงว่าสิ่งที่เขาถามคือเงินจริงๆ เป็นราคาขาย สูตร หก หลุมความพิเศษของมันก็คือไม่ต้องไปจำสูตรครับ อันไหนด้านบนกับด้านล่างมีเหมือนกัน จับมาเท่ากันได้เลย ที่เหลือแก้สมการนิดหน่อยย้าย หนึ่งร้อยห้า ขึ้นไปคูณเนาะศูนย์ตัดศูนย์ ยี่สิบ คูณกับ หนึ่งร้อยห้า กลายเป็น สองพันหนึ่ง โจทย์บอกต้องได้กำไรมากกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นต้องตอบมากกว่า สองพันหนึ่ง ก็ตอบข้อ สี่ นะครับ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ